ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระปลัดศิริชัย ฐานวโร ประธานสงฆ์ ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายดอกไม้บูชาพระประธาน พิธีถวายดอกไม้บูชาดวงแก้ว และปิดแผ่นทองดวงแก้วเห็นแล้วรวย จากนั้นจึงเป็นพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญทำนุบำรุงเสนาสนะ โดยมีกัลยาณมิตรพจนี กัลยาณมิตรทวัชชัย กัลยาณมิตรแอน กัลยาณมิตรคริส และกัลยาณมิตรเพิร์ล อมรโกศลพันธ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ประเทศไทย และในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิต ถวายปัจจัยบูชาข้าวพระ พร้อมกันนี้ ประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพ ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ทั้งยังได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ